อ่าจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ แล้วก็น้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ ธนูนะคะนี้ครบสิบสองราศีนะแล้วก็เด่นเด่นก็จะมีเป็น The Sun วันอาทิตย์นะคะแล้วก็ เมถุนนะ The Lover นะ Chariot คือกรกฎนั่นเองนะห้าเหรียญนะตอนนี้เขาน่าจะนะโอ้เหงามากเลยนะอยู่ท่ามกลางหิมะเลยนะต่างคนต่างเหงาเหงานะ ต่างคนต่างเหงาคิดถึงกันอยู่ได้นะเพราะว่าเท่าเทียมกันเลยนะถ้าเป็นสำรับอื่นนะห้าเหรียญเนี่ยจะเห็นว่ามีคนนึงต้องเดินตามง้อคนหนึ่งนะแต่นี้เท่าเทียมกันเลยนะก้มหน้า นะมองดูพื้นหิมะแล้วคือต่างคนต่างเหงาคิดถึงกันนะก็คือเอ่ออาจจะอยู่ห่างกันก็ได้นะตอนนี้รอคอยการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์นะแสดงว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะแปดไม้นี่คือ เอ่อมีความอยากคุยอยากติดต่อจะมีการ เอ่อถ้าไม่ใช่อีเมลนะก็คือแชทสื่อสารออนไลน์ติดต่อกันพูดคุยโทรศัพท์อะไรได้หมดนะแปดไม้นะแปดวันแปดสัปดาห์นะ พี่นวานนะก็ดูมีเรียกว่ามีความมีเสน่ห์มีความพราวนะเจ้าชู้คาสโนวี่เลยนะตอนนี้คุณดูสวยดูไม่แคร์เขาเท่าไหร่เลยนะก็คือ independent เลยนะ The Sun ยัง เขายังเหมือนมีคุณเป็นแรงบันดาลใจเป็น inspiration นะดูเป็นดวงตะวันเลยนะแต่ว่าตอนนี้นะเขามีความ hurt เจ็บปวดอยู่นะถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าบุคคลที่สาม third party ก็เป็นเรื่องของระยะทางหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่สามดาบเนี่ยแสดงว่าต้องมีบุคคลที่สามหรือว่าเขารู้สึก เสียดายเสียใจไม่ใช่เสียดายมีความรู้สึกเอ่อ hurt นะเจ็บปวดเหมือนมีดบาดเลยนะกลางใจนะแล้วก็ Knight of Cups นะไพ่เป็นที่แทนเพศ แอล จี บี ที ได้นะเรียกว่าเขาเป็น คนที่เรียกว่าไปเรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้ผูกมัดนะแต่ว่ามีความรู้สึกยังชอบยังรักแล้วก็มีความ เสียใจมีความเจ็บปวด อยู่นะกับคนที่เป็น The Sun ของเขานะทีนี้มาดูตรงนี้นะสามเหรียญเขาคิดที่จะมีการวนเวียนกลับมาติดต่อนะด้วยเรื่องการงานการเงินหรืออะไรก็ไม่รู้เขานะจะ เอามาในการที่จะเข้าหาคุณเพื่อเป็นคู่รักหรือจีบหรือชอบก็ได้นะสองถ้วยนะตามด้วย King of Cups นะแสดงว่าคนนี้เป็น ถ้าไม่ใช่คนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วนะ King of Cups นี่คือตัวพ่อเจ้าชู้มากเลยนะแต่ว่าถ้ารักแล้วรักมากนะเป็นคนคลั่งรักอยู่นะเขาคิดที่จะเข้าหาคุณนะมาเป็นแฟนหรือว่ามาคบได้นะก็คือไม่ได้ชอบแบบพี่น้องนะชอบแบบคนรักเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตัวนี้นะ The Lover ก็คือเป็นคนเอ่อเรียกว่ายังไงดีเป็นรักทางเลือกนะหรือว่าตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่านะมีความรู้สึกวูบวาบพิศวาสมีความหลงไหลชอบอยู่นะแล้วก็ตามด้วย Chariot นะเขา เหมือนน่าจะเป็นคนแดนไกลคนต่างแดนนะต้องมีการเดินทางนะแล้วก็เขาเป็นสายบู๊สายลุยเป็นคนในเครื่องแบบทำงานเกี่ยวกับเซลล์โลจิสติกเอ่อแอร์สจ๊วตอะไรได้หมดเลยนะแล้วก็ในตอนนี้นะ เขาเป็น การที่เขาจะ action นะเขาเหมือนกับรู้สึกว่ามีคู่แข่งก็ได้นะก็เลยคิดอยากที่จะมาเอาชนะชัยชนะนะครั้งนี้มาเอาชนะใจคุณให้ได้นะสำหรับ The Lover นี่นะก็คืออาจจะดูดูกันก่อนนะเป็นรักทางเลือกหรือเขาอาจจะมีรักทางเลือกอีกอีกคนหนึ่งก็ได้นะแล้วสองถ้วยนี่อาจจะเป็นคุณหรือเปล่านะถ้าสองถ้วยกับ The Lover ไม่ใช่คนเดียวกันก็แสดงว่า คนหนึ่งเขารักนะคิดเป็นแฟนคิดคบเป็นแฟนเป็นคู่รักแต่คนนึงก็เป็นทางเลือกตัวเลือกที่ก็น่าสนใจก็เลยยังดูดูไว้อยู่ด้วยนะถึงได้มีสามดาบหรือเปล่านะเพราะว่ารักพี่เสียดายน้องนะก็เลยเป็นเราสามคนหรือเปล่านะแต่ว่าในที่นี้ก็คือเขาเหงาอยู่เลยนะ Queen of Wands ยังไม่มีสถานะนะทั้งคุณและเขาเขาไม่ได้ให้สถานะคุณก็ได้นะ Queen of Wands นี่คือยังไม่ได้เป็นคู่กันนะแต่ว่ามีความ work ในความสัมพันธ์รู้จักกันจากการทำงานนะก็จะมีการติดต่อแชทสื่อสารออนไลน์กันมาทางโซเชียลหรือว่าอะไรก็ตามนะแปดวันแปดสัปดาห์นะแล้วก็คนนี้เด็กกว่าคุณได้นะเพราะว่าเป็น Knight of Cups นะหรือไม่ก็เขาอาจจะโตมีครอบครัวแล้วแต่ว่าเจ้าชู้มากเลยนะแต่ว่านิสัยขี้เล่นเด็กๆนะถ้าเป็น Knight of Cups นะก็ ยังรักอยู่นะหรือว่าอาจจะ มาขอความรักก็ได้นะเนี่ยถือถ้วยมาเลยนะ King of Cups นะมาขอเป็นสองถ้วยนะ อาจจะต้องมีเพื่อนหรือการงานการเงินเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่านะถึงได้พูดคุยกันแต่ถ้ามีสามดาบเนี่ย เป็นไปได้นะอาจจะไม่ใช่คนใหม่นะเพราะสามดาบแสดงว่าเคยมีประเด็นมีปัญหากันมาก่อนถึงได้มีความ hurt เจ็บปวดอะไรอย่างนี้หรือมีสามเศร้าก็ตามนะแสดงว่านี้ไม่ใช่คนใหม่นะเป็นคน เก่าๆนะเป็นไปได้นะแล้วก็นอกจากเขาจะ มา work กับคุณแล้วนะเขาก็ยังจะต้องไปดูไอ้เจ้ารักทางเลือกตัวเลือกนี่อีกนะหรืออาจจะเป็นคุณคนเดียวกันหรือเปล่านะที่เขาพร้อมที่จะ มาเอาชนะใจคุณนะด้วยนะสองขานี้เลยถ้าไม่ใช่คนเดียวกันก็คือมี อีกคนหนึ่งงอกมานะก็รวมๆเป็นประมาณนี้